สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พ้อกันย่ำค่ำย่ำแลงนะครับมื้อนี้ วันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพศก็มีแนวทางเพื่อนบ้านของหลวงพี่แขกมาฝากครับ มาคำแน่เนาะครับแต่ว่าก็ ถือว่ามีเวลาเยอะอยู่นะครับสามชั่วโมงครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคมันนำหลวงพี่แขกกันบ่ครับ สำหรับมื้อวันพุธที่ผ่านมาครับ ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกก็เข้า ห้าสามตรงๆนะครับ อันนี้คือตัวเลขแนวทางนะครับ ก็หวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเป็นแฟนคลับของหลวงพี่แขกก็น่าจะโชคจะมันกันอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้หลวงพี่เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อพี่น้องเฮา เตรียมสมุดปากกามาเขียนตามพศนะครับ เดี๋ยวพศก็สิ อ่านให้ฟังนะครับอ่านตัวเลขให้ฟังพี่น้องก็เขียนตามนะครับขอเวลาพี่น้อง เอฟ ซี ประมาณ แปดนาทีแต่ว่าสูงสุดบ่เกินสิบนาทีนะครับ เขียนหัวข้อครับเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมครับ เขียนหัวข้อวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตำลาวหลวงพี่แขกครับ เขียนคำว่าวิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดไปที่สี่กับสาม วิ่งรูดสี่กับสาม ส่วนมากเส้นวิ่งเส้นแล่นนี่สิบ่ใครพลาดนะครับสำหรับตัวเลขของหลวงพี่แขกพลาดน้อยมาก พลาดน้อยมากนะครับสำหรับ เลขวิ่งของท่านนะครับ ส่วนมื้อนี้สิเป็นจังไดก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ตามสถิติก็เป็นแบบนั้นคือตัวเลขของ หลวงพี่บางมือก็หลายบางมือก็น้อยนะครับแต่มือนี้มีเก้าคู่เก้าหางนะครับ มื้อวานรู้สึกจะเป็นเจ็ดคู่เจ็ดหางหรือจังไรนี่แหละประมาณนี้นะครับ มื้อนี้พศจับมาให้ทุกตัวนะครับ จับมาให้ทุกตัวเลยนะครับ อ่ะ เริ่มต้นที่เลขสามตัวก่อนครับเขียนตาม ห้าสามสี่ เจ็ดสามสี่ หลักร้อยมีห้ามีเจ็ดมีสามครับ ถ้าพูดซะง่ายๆก็คือเน้นสามสี่คือเก่าแหละครับ ส่วนเลขสี่ตัวหรือเพิ่นว่าเลขวินนะครับ พูดถึงเลขวินของหลวงพี่แขกแต่ก่อนนั้น ก็เคยเข้า สี่ตัวนะครับเคยเข้าสี่ตัวมาแล้วคือกันครับเลขวิน ก็มีหลายเทื่ออยู่เท่าที่จำได้นะครับที่พศไทยทำมา ก็มีสองสามเทื่อเห็นจะได้นะครับที่เข้าสี่ตัวเลยนะครับเขาทั้งสี่ตัวเลยนะครับ แต่สามตัวเขาบ่อยคือกันครับสามตัวแต่ว่ามันก็น้อยมากคือว่าแหละครับเอาเอาเสียง ถ้าผู้ใดพอมีกำลังแน่ก็เอาไป เสี่ยงมัดทุกตัวก็ได้เด้อพี่น้อง ทั้งวิ่งทั้งแล่น ขันมีกำลังก็ถือว่า จัดได้ก็พอมีกำไรนะครับ ได้กินเนื้อย่างอยู่นะครับ เอาเขียนตามนะครับจับคู่สองตัวครับ ห้าสาม ห้าสี่ สามสี่ เจ็ดสาม เก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด และเจ็ดสี่นะครับ นะบ่ท่านบ่เป็นหยังเดี๋ยวพศสิทวนให้ ถ้าบ่ท่านนิดลิพี่น้องก็ถ่าแคปพศก็สิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งช่วงท้ายคลิปคือกันนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ พี่น้องก็ได้แคปหน้าจอคือเก่าครับ ก็ขอเวลาพี่น้องประมาณ นี่ละแปดถึงสิบนาทีนะครับ เอาท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากในเด้อครับ ขอคนละแชร์นะครับขอคนละแชร์หรือสองแชร์สามแชร์กันแล้วแต่พี่น้องนะครับ ขอกันไปนะครับ ซอยเหลือกันไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้ เอาทวนอีกเทื่อนึงครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตำลาวหลวงพี่แขก วิ่งรูดไปที่สี่กับสามนะครับวิ่งรูดไปที่สี่กับสาม จับคู่สามตัว ห้าสามสี่ เจ็ดสามสี่ เลขวินหรือเลขสี่ตัวก็มี เก้าห้าสามสี่ เก้าห้าสามสี่อันนี้เป็นเลขวินนะครับ จับคู่สองตัว มีห้าสาม ห้าสี่ สามสี่ เจ็ดสาม เก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด และเจ็ดสี่นะครับ เพิ่นเน้นให้มื้อนี้เพิ่นเน้นให้สองคู่สองหางนะครับ เพิ่นเน้นให้สองคู่สองหางก็คือเน้นไปที่สามสี่กับเก้าห้าครับเน้นสามสี่กับเก้าห้า สองคู่สองหางหาลังเทือกกับเข่าตัวเพิ่นเน้นโบ๊ะเลยนะครับของหลวงพี่แขกนะครับ ตัวอย่างที่หาสาม หาสามกับเขาที่ตัวที่หลวงพี่เพิ่นเน้นให้นะครับ แต่ว่าพศก็แนะนำให้พี่น้องเฮาถ้าตามหลวงพี่ก็ให้เอาหมดทุกตัวแล้วครับมื้อนี้มีเก้าคู่เก้าหางนะครับ ไปกลับบนล่างด้วยนะครับ อันนี้ ถ้าเฮาไป ไปบ่กลับ ก็เฮาผ่านโอกาสให้เก่าครับเพราะฉะนั้นพศก็แนะนำว่าถ้าตามหลวงพี่ท่าน ก็ให้เอาหมดทุกคู่ทุกหางนี่แหละครับเฮาสิได้มีโชคนะครับ ถ้าถือว่าดวงเฮามีก็ถือว่า โชคดีไปนะครับ ถ้าเฮาเลือกเอาแต่ตัวเพิ่นเน้น ก็อาจสิพลาดได้นะครับ แต่ว่าถ้าดวงดีก็เข้ามาเข้าตัวเน้นเลยก็โชคดีไปนะครับเพราะว่ามีแค่สองคู่สองหางนะครับที่เพิ่นเน้นให้ก็คือสามสี่ กับเก้าห้านะครับ ก็ตามนี้แหละพี่น้องตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้พิจารณาให้ดีๆนะครับถ้าเฮาสินำไปลงทุน ถ้ามักถ้าชอบก็จังเอาครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน ครับชอบจัดขัดผ่านคือว่าล่ะครับ เพราะว่าหลวงพี่ก็บ่ฮู้พศก็บ่ฮู้นะครับ ว่าตัวเลขแนวทางมันสิออกตัวใดนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ ถ้าเฮา บ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งหรือลุ้นไปก่อนก็ได้นะครับ แคปหน้าจอไว้ถ้าลุ้นก็ได้นะครับเอาช่วงท้ายคลิปก็ ให้พี่น้องโชคๆมั่นๆกันคือเก่านะครับคือจังมื้อวานนี่แหละให้โชคให้หมานกันสองทุ่มครึ่งนะครับให้ได้ยินแต่คำว่า โชคดีสำหรับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดเห็นคลิปนี้หรือแชร์คลิปอ่าคลิปนี้ ก็สิมีโชคนะครับ ได้บุญได้กุศลนำกันครับโชคโชคมั่นหมานกันคือเก่าครับขอบคุณและสวัสดีครับ